สวัสดีวันจันทร์ เมฆจิรกิจวันเดอร์เฟรมรักถึงทางตันความสัมพันธ์ไม่พัฒนาขอยูเทิร์นมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม เนมปาการควงภรรยาจดทะเบียนสมรสหลังแต่งงานมาหนึ่งปี หลุดปากอยากมีลูกสี่คน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
น้ำยาบ้วนปากออโรบี ฟันดูขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ้มอย่างไรก็ไม่พลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับอูเอ็มมาแล้วต้องบอกว่าเมื่อวานนี้คนผิดหวังน่าจะเยอะทีเดียวนะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ค่ะ <laughs> แต่ แต่ได้ข่าวบอกว่าคนสมหวังนะคะ ก็เยอะเหมือนกันอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนห้อง โปรดิวเซอร์ของเรานั่นเองนะฮะ co-producer นี่เรียกว่าถูกกันยับเลย
ถูกต้องอ่ะมาที่ข่าวแรกดีกว่านะคะ
นะฮะ
มาถึงเป็นคู่เพื่อนซี้และกันเรียกอย่างนี้ที่เขากำลังขับรถแล้วก็ยูเทิร์นแทบไม่ทันเลยพี่อู
อ่า ตบไฟเลี้ยวก่อนอืมครับ
ตบไฟเลี้ยวกลับมานะคะตอนแรกเขาก็พัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ คู่นี้ ระหว่างเมฆจีรกิจแล้วก็เฟรมวันเดอร์เฟรมเขาว่ามาอย่างนี้ว่า
ฮะ รักถึงทางตันเหรอ
คือเขาบอกว่าเขาก็ดูดูกันมาอยู่สักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่วันหนึ่งพอไลฟ์สไตล์ที่มันไม่เข้ากันก็เลยขอยูเทิร์นกลับไปเป็นเพื่อนสนิทกัน
ฮะ ทำไมมันตันเร็วจังครับเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เลอ
ทั้งคู่ออกมายอมรับนะคะ เพราะว่าที่สำคัญเขาบอกว่าความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาขึ้นไปจากเดิมทำให้ต้องยอมตัดใจนะคะกลับมาเป็นเพื่อนซี้กันดีกว่า
อืม แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม
งานนี้ ก็ตามนั้นเขาก็คงคุยกันได้แหละ
เอาเหรอ พี่ไม่น่าคิดสงสัยเลยนะ
เออไม่น่าขี้สงสัยเลยงานนี้สาวเฟรมก็ยืนยันนะคะว่าที่เลิกกันเนี่ยไม่เกี่ยวกับที่หนุ่มเมฆมีข่าวกับสาวประเภทสองจำได้ไหมก่อนหน้านี้
เออ อุ๊ย
เมฆเขามีข่าวว่าไปเดินช้อปปงช้อปปิ้งกับสาวสวยคนหนึ่งเลยนั่นแหละ
อืม อืม
ซึ่งทางหนุ่มเมฆเองก็ชี้แจงแล้วแหละว่าความสัมพันธ์กับสาวคนนี้เป็นแค่พี่น้องกันเฉยๆ พร้อมย้ำนะคะไม่อยากให้ทุกคนมองว่าการคบหาสาวประเภทสองหรือว่าเพศไหนๆเนี่ยเป็นเรื่องที่มันแปลกหรือว่าผิดปกติค่ะ
ครับ
หนูอะรู้สึกว่า อยากเขาอยู่มันอยู่อยู่ในชีวิตเรามานานแล้ว ถ้าคบกันเนี่ยแล้วถ้ามันมีสักวันหนึ่งที่ต้องเลิกกันนะคะ
ครับ
หนูอยากให้เขาอยู่ในชีวิตหนูไปนานๆ
มันเป็นอารมณ์ที่คือคือเราจะเข้าใจเวลาที่เรามีเพื่อนใช่ไหมแล้วเราสามารถหยอกเอินได้ทุกอย่างอ่ะคือหยอกไงมันก็ไม่โกรธอะไรเงี้ยคือแต่ว่าพอเราเริ่มแบบพอพอความสัมพันธ์มันเปลี่ยนอ่ะบางทีการพูดหยอกเล่นกันอ่ะมันอาจจะกลายเป็นเรื่องซีเรียสก็ได้ฉะนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์แบบเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยมันโอเคกว่ามันสบายกว่าอะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็เป็นเพื่อนกันจะได้อยู่ด้วยกันนานๆค่ะ ต่างคนต่างมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากค่ะ ซึ่งมันเปลี่ยนยากจริง ๆ ค่ะ ที่เราพยายามหาตรงกลางแล้วอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปเราพยายามพยายามหาตรงกลาง แต่หาไม่เจอโสดมากค่ะ จีบได้ค่ะ
อืมก็ยอมรับว่าก็เก่งนะยืนสัมภาษณ์คู่กันได้นะ
ไม่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยืนยันนะฮะว่าเพื่อนกันเนี่ยแหละมันดี
ค่ะ
นะหมายถึงว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันดีที่สุดแล้วนะครับผม
หมายถึงว่ามันดีที่สุดใช่ป่ะ พี่อู๋คุณเว้นแบบน่ากลัวมากเลยรู้ว่า
จริงเหรอพี่ขออภัยนะฮะแต่นี่คือที่พี่จะสื่ออ่ะหลังจากนี้ต้องบอกว่าสินค้าแม่และเด็กต้องเข้ารายการของเราแล้วแหละเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
หลังจากนี้จะเป็นมหกรรมแม่และเด็กเลยนะครับไปกันที่ครอบครัวนี้สำหรับคุณเนมปราการนักร้องนำของวงเกสโนวานั่นเองนะครับก็ออกมาบอกว่าเนี่ยเพิ่งจะชวนภรรยานะครับไปจดทะเบียนสมรสหลังจากแต่งงานกันมาแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้บอกว่าอยากจะมีลูกถึงสี่คนนะฮะผมก็แหมอีกนิดนึงบวกอีกสักสองคนไหมจะได้ทีมวอลเลย์บอลทีมชาติพอดี
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห คือตอนนี้พี่เนมมีหนึ่งถูกไหมก็จะต้องขอคุณภรรยาเพิ่มอีกสามคน
ใช่ ใช่ตอนนี้เนี่ยมีหนึ่งคนเป็นลูกสาวก็คือน้องเรนนั่นเองนะครับคือพี่เนมก็บอกว่าช่วงโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่ผ่านมาทำให้ต้องกักตัวอยู่บ้านแล้วก็ติดลูกหนักมากด้วย
อืม
ก่อนหน้านี้เพิ่งจะควงกันไปจดทะเบียนสมรสกับภรรยานะฮะหลังจากแต่งกันมาแล้วหนึ่งปีเป็นเพราะว่าต้องการให้เกียรติฝ่ายหญิงแล้วก็แสดงความจริงใจรวมถึงอยากให้รู้สึกถึงความเป็นครอบครัวเดียวกันแบบจริงๆด้วย
ค่ะ
ก็ผมว่ามันก็เหมือนเป็นการให้เกียรติฝ่ายฝ่ายหญิงนะแสดงความรักความมั่นคงให้ให้อีกฝ่าย มั่นใจว่าเรา จะไม่ทิ้งเขาไปไหนนะหรือว่าเราเราจะเรารักเขาและเลือกคนนี้มันเป็นคู่ชีวิตเราจริงๆก็คือโชคดีมากครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดก็คือเนมก็เหมือนแบบทำงานกลางคืนตลอดบางทีมันเวลามันไม่ได้เจอเขาอะไรเงี้ยมันก็คิดถึงเขาช่วงนี้ก็คือเห็นพัฒนาการเขาอย่างเต็มที่เลยอะไรเงี้ยครับการจะมีสักสี่คน อยากบอกว่า พี่ว่าเปิดอยากมีทีมฟุตบอลจริงๆแล้วเนมอยากมีอีกคนอยู่แล้วครับก็อ่า จริงๆถ้ามีผู้ชายอีกคนก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ ไม่รีบ
เออ
ก็ต้องรอติดตามเลยนะว่าถ้าสี่คนจริงๆคุณภรรยาจะโอเคไหม
ฮะ คิดเหมือนพี่ตอนแรกพี่อยากได้สักสี่คน
เป็นไงตอนนี้
ตอนนี้เริ่มเหลือ
คนเดียวแล้วกัน
คนเดียวก่อนนะครับเพราะว่าโอ้โหภรรยาตอนท้องนี่เขาว่าสุดแล้วก็ตอนนี้รับรู้ถึงรสชาตินั่นแหละ
แต่ คุณภรรยาดูอยู่ด้วยนะตอนเนี้ย
ฮะไม่เป็นไรครับมันคือความจริง
ค่ะไปต่อกันดีกว่าสำหรับคุณนิวนภัสสรหรือว่าคุณนิวนิวจิ๋วนั่นเองตอนนี้ก็แอบบ่นแล้วนะอดครวญเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเบบีไม่มาสักที
<laughs> ครับ อืม ฮะ อยากมีทายาท
อยากมีทายาทแล้วก็น้องไม่มาสักทีแล้วก็แต่งงานกันมาค่อนข้างจะสักพักเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าหนักหน่วงเลยกับการมีทายาทคนแรกแต่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีก่อนหน้านี้เอ็มจำได้พี่นิวเคยไปชนท้องกับพี่ลิเดียมา
อืม ครับ อืม ฮะ
ก็ยังไม่มาสักที
เพื่อที่จะแบบว่าดูดความติดง่าย
ใช่เขาเขาบอกว่ามีแบบว่าเคมีอะไรบางอย่างอาจจะแบบติดกันเลยเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
เออแต่คู่นี้เขาไปเที่ยวกันบ่อยมากนะสำหรับคุณเป๊กคุณนิว่อะนะ
ใช ซึ่งเจ้าตัวเล่าให้เราฟังค่ะว่าที่ผ่านมาคือปรึกษาแพทย์มาตลอดทำทุกวิถีทางแต่ก็ยังไม่มีวี่แววนะคะจะมีลูกกับเขาสักทีอย่างที่พี่อูบอกเห็นไหมเขาไปทริปต่างๆเขาก็บอกว่าก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างเผื่อจะฟลุกตั้งท้องขึ้นนะคะงานนี้พี่จิ๋วก็มีแซวนะว่าเฮ้ยมันจะท้องได้ยังไงพาเพื่อนไปตลอดเลยเพื่อนไปก็เป็น
ครับ อืม ฮะ อืม ครับ เอ๊ะหรืออาจจะต้องเปลี่ยนที่โต๊ะกินข้าวบ้างระเบียงบ้างอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ได้อ่ะเราฟังเขาดูค่ะว่าเมื่อไหร่จะมีเบบี
<laughs> ครับ
หลังจากที่เราไปช่วยช่วยเรื่องโควิด ช่วยเรื่องไฟป่าอ่ะเราตอนนี้เราต้องมาช่วยกันแล้วล่ะอะไรอ่ะ แต่ก็ยังไม่มาแต่ก็ลุ้นตลอดอะค่ะเพราะว่าเอ่อพูดจริงๆก็คือเคยปรึกษาคุณหมอไว้เมื่อปลายปีแล้ว ตั้งแต่ธันวา แล้วเราก็พอต้นปีปุ๊บมันเหมือนไทม์ไลน์มันต้องมาเจอหมออีกที ก็กลายเป็นว่าเราอะไปไปเล่นสกี เราก็พยายามไปหาเวลาที่แบบเออไปผ่อนคลายข้างนอกบ้านบ้างอะไรเงี้ย เปลี่ยนบ่อยมากตอนเนี้ยไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดีนะ ตามสถานที่แล้วกันนะถ้ามาถ้ามา
เธอไปเที่ยวกันเธอเปลี่ยนบรรยากาศเธอก็ไปกันสองคนบอกไม่เอาเดี๋ยวมันจะแบบจริงจัง
ไปสองคนไม่ได้เหงา
ต้องเอาเราไปด้วยเสริมดวงว่างั้น <laughs> เผื่อมาอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็แบบเขาก็ชอบเรียกเราไปไงว่าเธอมาอยู่ห้องบอก เธอเธอก็แบบไปทำสิ่งที่เธอตั้งใจไว้ก่อน
แล้วก็พาเพื่อนมา entertain เออ
เออ
entertain ฉันทีอะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเขาไม่มาอีกเธอจะว่าฉันไง
ก็เป็นคู่เพื่อนซีที่น่ารักนะก็
คือปกติเราจะได้ยินแต่เพื่อนๆกีดกัน แต่อันเนี้ยเพื่อนๆผลักไส
บอกว่าไปเถอะ
เอ่อไปทำสิ่งที่เธอต้องการนะฮะอยากจะแนะนำคุณเป๊กซะหน่อย
<laughs> น่ารักดี ค่ะยังไงพี่อู๋
ซิงค์สังกะสีอาจจะพอช่วยคุณได้นะฮะ
ค่ะอาจจะต้องทานยาเหรอหรือยังไง
เออแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนที่มีสังกะสีแล้วอยากจะมาวางในรายการของเรา
สนับสนุนได้เลย
ยังมีที่ว่างเยอะแยะมากมายนะฮะเอาละครับค่ำคืนนี้ติดตามกันด้วยสำหรับ
ถูกต้องค่ะ
The Voice Kids นั่นเองนะครับค่ำคืนนี้เข้าสู่รอบ Battle กันแล้วด้วยนะฮะ หลังจากจบรอบ Blind Audition กันไปดุเด็ดเผ็ดมันกับการแย่งตัวน้องๆ
อืม
คืนนี้ติดตามดูกันด้วยเนาะน้องเอม
เขาจะฟาดฟันกันแบบตัวต่อตัวเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามารุ้นกันว่าผู้เข้ารอบคนไหนค่ะจะต้องมาประชันเสียงกันบ้างนะคะและใครได้เป็นตัวแทนทั้งสี่ทีมเพื่อเข้าสู่รอบการแสดงสดคืนนี้เอ็มบอกเลยห้ามพลาดนะสองทุ่มสิบห้าทาง
ฮะ
ช่องของเราค่ะ
The Voice Kids Thailand สัปดาห์นี้พบกับรอบ
เรียกว่าน้องๆแต่ละคนนี่เขา skill เกินเบอร์นะฮะ
ถูกต้อง
เอ่ออย่างที่ผมบอกไปตลอดว่าเอ๊ะนี่ลงสมัครผิดรุ่นหรือเปล่า เอาละวันนี้ถึงเวลาที่เราสองคนจะต้อง
อ่า
bye bye กันแล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่กับ
ค่ะ
Pop News Daily วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ